Top Barber Let's Check In อี พี นี้ พาทุกคนไปที่ย่านวัชรพลกับร้านที่มีเอกลักษณ์สุดๆ นั่นก็คือ BKK Cut สาขาวัชรพลนั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับช่างกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ช่างชัญญาค่ะ วันนี้เราจะมาตัดคอปมากันค่ะ มาดูกันเลย
ขั้นแรกช่างชัญญาจะทำการแบ่งเส้นผมเพื่อให้ง่ายต่อการตัด จากนั้นขึ้นกรอบทรงด้วยปัตตาเลี่ยนสเตลล่าใช้ฟันรองเบอร์สี่ ลูกค้าเนี่ยต้องการคอมมาสไตล์เกาหลี ด้านหลังจึงไม่ต้องการขาวมาก หลังจากนั้นถอดฟันรองเพื่อเก็บกรอบทรง ตามด้วยการใช้ปัตตาเลี่ยน trimmer สเตลล่าในการกันขอบกรอบหน้าและหลังใบหูให้มีความคมชัดมากขึ้น จากนั้นใช้กรรไกรฟันปลาลดความหนาของกรอบทรง เพิ่มความคมชัดให้กรอบทรงขึ้นไปอีก ด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจากเกาหลีดอโค ใบมีดที่มีความคมสูงทำให้การลงใบมีดมีความคมชัดทุกองศา ไปลุยกันที่ด้านบนกับเทคนิคแบบ point cut เพื่อลดเนื้อผม เพื่อสร้าง texture ที่ปลายผมด้านบนให้ผิวมากยิ่งขึ้น และใช้กรรไกรฟันปลาเพื่อลดความหนาของเส้นผม ให้ผมดูเบาช่วยให้ช่วงหน้ามีความพริ้วและโค้งเข้ากับรูปหน้าได้ดี ปิดท้ายไปแบบหล่อๆด้วย BarberBrain Halis Curl Control ที่มีเนื้อครีมเป็นไฟเบอร์เพียงบีบตบลงบนเส้นผม จากนั้นขย้ำเบาๆเพื่อให้ผมมี volume แบบเป็นธรรมชาติ และตั้งอยู่ที่ถนนวัชรพลเขตสายไหมใครที่อยู่แถวนั้นแนะนำเลยครับผม BKK Cut สาขาวัชรพล อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย